วันที่ สิบแปด นะครับ มันวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ตาพลซื้อโรงสีมานะครับซื้อโรงสีมาใหม่โรงสีแต่ว่าเป็นโรงสีมือสองดอกซื้อมาอยู่ที่ อ่า สองหมื่น กว่าบาทนะครับ สองหมื่น กว่าบาทก็ถือว่าเป็นเงินหลายอยู่เดะเพราะว่ามันเป็นเป็นโรงสีเป็นโรงสีเก่าซึ่งโรงสีนี่ก็เป็นโรงสีสองหินนะครับก็คาดว่าการสีนี่ก็น่าจะ น่าจะผ่านเนาะน่าจะผ่านน่าจะดีขึ้นนะครับเพราะว่าอ่าที่ตามตาพลตั้งใจไว้ก็คืออ่าเป็นหยังจั่งซื้อซื้อโรงสีมาเนาะ ซื้อโรงสีมานี่คือให้มาตั้งอยู่ในสวนไผ่นะครับมาตั้งอยู่ในสวนไผ่ฟาร์มเป็ดนี่ก็คือว่าอยากจะได้ห้ำเนาะ มาได้อยากได้จะได้ห้ำมามาเลี้ยงพวกนี้นะครับนี่เป็นเป็นหมูอ่าเป็นหมูน้อยนะครับเป็นหมูน้อยหมูใหญ่ก็อยู่นำรวมกันนี่แหละนะครับก็ก็จะว่ากะว่าในในกะว่าไว้นี่ก็คือ คือจะเลี้ยงเป็นเป็นเกษตรยั่งยืนเนาะเป็นในสวนไผ่นี่คือจะให้มันมีหลากหลาย หลากหลายสิ่งของว่าซั่นเถาะบ่ว่าสิเป็นอ่าสัตว์เลี้ยงนะครับบ่ว่าสิเป็นทางอ่าปศุสัตว์ สัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยง อ่าบ่ว่าสิเป็นหมูหรือว่าเป็นเป็ด ไก่ ปลาจั่งซี้นะครับก็ก็อยู่ในตรงนี้หมดเดะก็ว่า ก็ว่าเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่ตาพลอยากจะ ประหยัดในส่วนของค่าใช้จ่ายเนาะอ่าเราเราบ่ต้องไปซื้อหัวอาหารนะ เราก็บ่ต้องไปซื้อหัวอาหารที่ที่มันจะ เป็นการสิ้นเปลืองว่าซั่นเถาะเป็นการสิ้นเปลืองไปอีกส่วนหนึ่งตาพลก็เลยตัดสินใจซื้อโรงสีนะครับซื้อโรงสีมา อ่าโรงสีนี่ก็ตามที่ตาพลว่าเนาะก็ราคาก็บ่แพงปานใดเพราะว่าเป็น เป็นโรงสีอ่ามือสองนะครับส่วนการสีข้าวนี่ก็ถือว่า อ่าอยู่ในขั้นที่น่าพอใจเนาะ อยู่ในขั้นที่น่าพอใจแต่ว่ามันก็บ่บ่ดีคือโรงสีใหญ่ปานใดเดะ เพราะโรงสีใหญ่เขาก็เป็นเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเป็นอีกรูปแบบหนึ่งแต่ของตาพลนี่เป็น เป็นโรงสีที่ขนาด บ่ถึงกับน้อยนะครับแต่ก็บ่ถึงกับใหญ่อ่าก็อยู่ขนาดที่ปาน ปานกลางนี่แหละนะครับประมาณประมาณกลางก็ก็สิว่าไปก็ S M L อิหยังประมาณนี้เนาะ ของตาพลนี่สิอยู่ในระดับ S พู้นล่ะนะครับระดับ S บ่ถึงกับน้อยแรงน่ะนะ S S ของ S <laughs> S S ของ S ของ M เนาะ S ของ N ของ M ประมาณนี้นะครับ แต่นี่ก็ที่นี่นะครับหลังจากการติดตั้งเรียบร้อยแล้วก็คือเราจะต้องเฮ็ดอยู่สิ่งหนึ่งก็คือคือการการการจะเป็นเป็นการเปิดเนาะคล้ายๆว่าเปิดเปิดสีนี่เราก็จะต้องมี อ่ามีส่วนหนึ่งล่ะตามตามความเชื่อเนาะความเชื่อเราก็ต้องบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางหรือว่าอ่าแม่หอธรณีเนาะที่เอาเอาโรงสีมาตั้งไว้ เอาโรงสีมาตั้งไว้ในจุดนี้นะครับก็คือคือให้มันมีความปลอดตลอดปลอดภัยว่าซั่นเถาะอันไหนก็อย่าบ่บ่ให้มันติดขัดประมาณนี้นะอ่าโดยโดยประเพณีบ้านบ้านเฮามันก็จะเป็นจังซั่นนะครับตาพลก็เลยบอกกันทั้งแม่บ้านครับพ่อตามาเป็นผู้บอกกล่าวเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งว่าพิธีพิธีพิธีการของเพิ่นพิธีการพิธีกรรมอิหยังของเพิ่นตรงนี้เนาะก่อนที่มีการเปิดสีข้าวเพื่อจะให้มันเป็นอ่าเกษตรยั่งยืนในสวนไผ่ฟาร์มเป็ดของตาพลนี่นะเพื่อจะให้มันยั่งยืนว่าให้มันมีทุกครบทุกชุดโดยที่ว่ามันเป็นห่วงโซ่หมุนอยู่ในนี้อ่าหมุนอยู่ในนี้นะอ่าเป็นเกษตรยั่งยืนแล้วก็สามารถที่จะพึ่งตนเองได้อย่างประมาณนี้เนาะอันนี้ก็อ่าก่อนก่อนที่จะมีการเปิดโรงสีนี่ก็คืออ่าเป็นการบอกกล่าวก่อนเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งการบอกกล่าวเลยนะครับ
น้ำก็เปิดได้ที่ละน้ำนี่มึง
เรื่องที่สีมาเด้อมาสมัย
เปิดจะได้ด้วยน้ำตัวนี้
นะโมหิโมสา ยาสุยาตูนแล้วโอภาลุ หอตัวนี้เขามีกระสาธุโตโหเรียกสาให้เรียนไปเป็นไปเลย โบสถ์มาเก่าให้สาธุคน
ซื้อมาใหม่ให้มันสีมันคล่องอย่ามัน
สีเขาให้ อันนั้น
มันเอาละเขาว่า
เรื่องเรื่องสัตว์มันสาธุสาธุ
อย่า
เป็นเรื่องมันเป็น
อย่าตวง
เราจะป้าสูเรื่องนี้เรื่องมาโค้งสาระ
แล้วผู้หญิงสี
นี่นะ ไม่ใช่เจ็บนะ
สีอย่าตื่นอย่าท่วงให้มันสีได้ขาวๆให้มันออกงามๆอย่ามันเป็นหันเป็นนี่ให้มัน
โอ้ยจะไปเจ็บขาเบิ่งก่อน
อย่าให้มันคัดมันของเด้อมันนี่บอกกล่าวไปหอธรณีมองนี่
เจ็บขาได้แล้ว อ่า อ่า
อยู่ในนี่ ป่าก็ได้อยู่นี่ก็ได้สมรักษาที่สถานเป็นหอธรณีปกปักรักษาสีเขาอย่าให้มันคัดมันของให้มันสีทองให้มันไหลไปน้ำให้มันออกคือ
มึงไป
แม่คงค่าให้มันไหลออก ดีๆอย่ามีขันมีของบอกกล่าวป้ายปูบัดเงี้ยกระเด็นสมภาษาสีธรรมนีอย่าถ่วงอย่าตื่นได้บัดนี้สีมาใหม่บอกกล่าว
ไป ไปข้ามาแต่ของเลย โมไทย
อยู่มองนี่เวลานี่กระเด็นจ้าตุสี
เออ มาใหญ่ของเอา
ไหนมันบอกกล่าวเพิ่นให้ฮู้ทราบแล้ว
เออ เออน้ำใหญ่ใจชัวไปออกไปทางโลก
มันอย่าท่วง สีเขาสีน้ำได้บัดนี้
เอาเก็บ
ซื้อมาใหม่มาบอกกล่าวเพิ่น
คอมเมนต์ไปสิ ใหญ่มาไว้ช่องสีก่อน ไอ้สีมันมา
นี่นะคุณอุปเปิด
เออ
น้ำถูน้ำหวานให้ลูกกินไปยาวเด้อ พ่อแม่เพิ่น
เก็บมาให้หมด
นี่เราเด้อนี่ เรา เออคนนี้ปัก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 นี่
โอ้เนี่ย อาจจะว่าคนกินหรือเปล่า
มึงมึงของคนอื่นท่านเฮ็ดเวลาอันนี้มัน
เอาไปปั๊บ นี่อันนี้ที่ละไฟมันก็ได้แล้ว เดี๋ยวใหม่เพื่องด้วย
อย่างนี้นี่ซีทุ่งไม่ไว้ทั้งนี้ก็ได้
เดี๋ยวเอาไว้ตั้งนี้
ไม่หยังก็ไผ่ยัน
หมายนี่ยังไม่ได้ต้อน
มาสั่งร่วมกันแล้วก็ให้ เป็นน้ำกินหมดละเปิดได้ที่
ย่านเครื่องใกล้เครื่องใกล้หยังนี่
บ่ต้องเปิดเปิดเปิดไว้
มาใกล้เครื่องอะไรไม่
มันบ่ใหม่เราก็เฮาก็สิมันสิจุดจุดก็หมดที่เวลาเฮาเวลาโตสิไปทางไหนโตก็หมดแล้วนี่ มันสิเป็นหยัง บอกเอามาฮอดนี่ก็ถือว่ามาแล้วเด้นี่เฮาต้องเอาของใหญ่เจ้าหันมามาไว้เด้นี่สิไปจุดหยังเฮาจุดมาแล้วตัวนี้บอกเก่าเพิ่นมาอยู่ทางที่อยู่นี่ รักษารักษาอยู่คนตัว เอ้าหันมา เออ หดน้ำไปหดตกปุ่นกับไปหดอยู่กับลูกสีแม่
ก็จะเป็นแบบนี้ เปลี่ยนกับเฮ็ดกับเฮ็ดนี่มันดีไปแล้วเว้ยไปเปลี่ยนใช่ไหม ย่านอย่างนี้นะย่านต้องเล็ก
ไม่ได้เปลี่ยน
เราจะเป็นเปลี่ยนเวลาไหนเวลาสีเขานะ ถ้าจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนตอนไหน ด่าเว้ย สีซ่ากว่ากัน ไปแก่สายพันธุ์ก็จะไปแก่สายพันธุ์ก็ดีค่ะ
แล้วเร็ว
เร็วตัวนั้นเร็ว
เพราะว่ามันจะเร็วเป็นที่ไปเลย
เร็วกว่าข้า
อันนั้นมันเกี่ยวกันพี่มันก็พี่ พี่ระบบมันไม่พี่เหมือน
ได้แล้ว
มันออกมาเรียกมันกับผม มันก็ได้ออกมาหลายเทื่อ สายพานครับ สายพานนี่เท่านั้นละ ไม่ออกไปละ ว่า เอ๊ะเอ๊ะ